ครับก็หลายรายนะครับที่มหันตภัยร้ายโควิด สิบเก้า ฆ่าชีวิตหลายครอบครัวกันไปแบบนี้
คือมันสะเทือนใจที่แบบว่าพอติดเชื้อแล้ว
ใช่ฮะ
ผู้ที่เป็นญาติไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลตอนที่เขาเจ็บป่วยได้
ครับ ใช่ฮะ อืม
จนวาระสุดท้ายก็ต้องลงโลงเลย
ครับ
แล้วก็ไปเผาเลย
ใช่ฮะ โอ้โหนะเป็นเรื่องที่สะเทือนใจจริงๆครับ
คือ ใช่ค่ะ <chuckles>
เอาละเราไปเติมพลังกันดีกว่านะครับในวิกฤตในช่วงที่หลายคนกำลังเศร้ากำลังมีความเครียดแต่เราก็ยังมีข่าวที่สร้างรอยยิ้มให้กับเราบ้าง
เติมพลังกันดีกว่า ค่ะ อืมเป็นมุมดี
นั่นก็คือการเติมพลังใจให้กันนะครับทุกวินาทีนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ด้วยเพราะพลัง
ๆค่ะ อืม
พลังที่เรามีให้กันนะครับเราไปดูยูทูบเบอร์จังหวัดตราดนะครับที่เขาสร้างตู้ปันสุขนะครับเพื่อหวังที่อยากจะแบ่งปันสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ดีนะครับน้ำดื่มก็ดีให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ครับนายสุภกิจจันทเสนสกุลนะครับเป็นช่างตัดผมซึ่งก็ผ่านตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับทำคอนเทนต์สร้างความบันเทิงให้กับผู้อื่นบนโลกออนไลน์สร้างตู้ปันสุขไว้บริเวณหน้าบ้านของตนเองที่บ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับก็เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับชาวบ้านและก็ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงของโควิด สิบเก้า แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ชนบทแต่ก็ยังมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ตกงานหรือถูกเลิกจ้างกลับมาอยู่ที่บ้านยังไม่มีงานทำขาดรายได้ซึ่งภายในตู้นะครับก็พบว่ามีการติดป้ายระบุว่าตู้ปันสุขเชิญหยิบฟรีส่วนของภายในตู้เนี่ยก็จะแตกต่างจากตู้ปันสุขที่เห็นทั่วไปนะครับที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมีนี่ครับกล้วยมีไข่ไก่นะครับผลหมากรากไม้พืชผักแม้กระทั่งปลาสดสดนี่แหละนะครับรวมไปถึงข้าวสารน้ำดื่มซึ่งก็เป็นของส่วนหนึ่งที่นายสุภกิจออกไปทำคอนเทนต์ใช้ชีวิตวิถีแบบชนบทรวมถึงเพื่อนๆบ้านที่มีน้ำใจก็นำมาร่วมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา โอ้โฮ อืม ค่ะ
นายสุภกิจเขาบอกว่าเขาเห็นวิกฤตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบตกงานขาดรายได้เนี่ยโอ้โหจำนวนมากเลยทีเดียวก็อยากจะออกมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือแล้วก็อยากจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของแต่ละครอบครัวให้สามารถยังชีพต่อไปได้นะครับ
นี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยเกิดวิกฤตโควิดระบาดเยอะมากๆครับ ก็เลยมีแนวคิดอะว่าอยากทำตู้ปันสุขเอาไว้ร่วมแบ่งปันพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกพืชผักผลไม้เนาะให้กับผู้ที่เดือดร้อนให้กับชาวบ้านคนในชุมชนที่ ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดครั้งนี้นะครับ เราก็เอา ผลผลิตจากสวนเนี่ยที่ส่วนหนึ่งคือ เหลือจากการขายเนี่ยเราก็มาร่วมแบ่งปันนะครับ ใครได้รับผลกระทบก็มาใช้บริการได้นะครับ ก็มีทุกวันฮะเพราะว่าผมจะตั้งตู้นี้ไว้ตลอดเลย มีอะไรมาแบ่งก็เวียนมาใส่ใครอยากได้อะไรก็มารับไป ส่วนใครมีน้ำใจอยากเอามาใส่เพิ่มอะไรเพิ่มก็ได้ตลอดเวลาครับผม